ครับท่าน รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ ท่านผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่นะครับคณะผู้บริหาร บริษัทบริหาร สินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนนะครับ และครอบครัว ท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนธรรมิกาวิทยาคณะครูอาจารย์และก็คณะนักเรียน ที่น่ารักทุกคนนะครับ ผมต้องขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ เมืองหัวหินอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็จริงๆแล้ว ต้องขอเรียนให้ทราบว่าผมเอง ได้รับการเชิญมาในงานนี้นะครับจากคุณชัยนะครับซึ่งเป็นเพื่อน ที่เรียนที่อรุณบัณฑิตด้วยกัน โดยไม่ทราบรายละเอียดลึกๆมาก่อนเห็นแต่กำหนดการว่าจะมีการ มาเลี้ยงต้อนรับ คณะของโรงเรียนธรรมิกาวิทยานะครับแล้วก็ ให้ใส่เสื้อ ที่เป็นสัตว์ทะเลนะครับมีพวกกุ้งหอยปูปลา ผมเองก็ไปค้นนะครับไปค้น ก็เหลืออยู่ตัวหนึ่งเนี่ยก็ใส่มา นะครับก็พยายามที่จะให้ นะครับ ให้เข้ากับทีมงานพยายามทำตัวให้กลมกลืน แล้วก็ให้ความร่วมมือกับทุกฝ่ายนะครับก็พอเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับได้เห็นบรรยากาศของงานได้เห็นคณะนักเรียนนะครับ ได้มาช่วงทานอาหารพอดี นะครับต้องขอบคุณทาง บรรยารีสอร์ทนะครับทราบว่าอาหาร มื้อแรกของนักเรียนนั้นได้รับการ ดูแลจากทางรีสอร์ทด้วย นะครับเพราะทราบว่าจะมีการ ซี เอส อาร์ ของบริษัทนะครับซึ่งวันนี้มีทีมที่เข้ามาร่วมด้วยนอกจากแบมแล้วก็มีทีมงานที่เข้ามาร่วมผมเองไม่สามารถที่จะกล่าวทีมงานได้ทั้งหมดนะเพราะว่าข้อมูลแล้วก็ยังไม่ค่อยชัดแต่ทราบว่ามีอยู่ สี่ห้า ทีมงานด้วยกันนะครับ ผมคิดว่าทุกคนที่มาร่วมฟังเด็กจากธรรมิกาวิทยาร้องเพลงนั้นนะครับ ผมใช้คำว่าเขาสะกดที่นี่ได้อยู่นะครับทำให้เราได้ได้เห็น แล้วก็ทำให้ทุกคนที่มาร่วมงานนี้นะครับ ผมคิดว่าทุกคน นอกจากที่จะเต็มใจมาตั้งแต่ครั้งแรกแล้วเนี่ย นะครับเมื่อฟังเขาร้องเพลงเนี่ยผมคิดว่า ทุกคนก็จะต้องเพิ่มความเต็มใจเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีก แล้วคิดว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทุกคนที่มาร่วมงานแล้วก็มี ฐานะที่พอจะช่วยเหลือเติมเต็มกับนักเรียนเหล่านี้ได้เนี่ยนะครับ ก็จะทำให้มี จิตใจแล้วก็ความตั้งใจที่จะมาช่วยเหลือ ลักษณะ คนที่ต้องการความช่วยเหลือจากพวกเราอยู่ นะครับก็จะเป็นประโยชน์เป็นกุศลนะครับจากการที่เด็กเรียนมาร้องทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจที่มากขึ้น แล้วไปช่วยเหลือสังคมอื่นๆที่รอรับน้ำใจจากพวกเราอีกต่อไป ขอบคุณทุกคนนะครับที่ทำให้เกิดบรรยากาศดีๆในวันนี้นะครับก็ขอทุกท่านได้มีความสุขนะครับตลอดระยะเวลาที่อยู่ที่หัวหินนะครับแล้วก็เดินทางกลับโดยปลอดภัยนะครับขอน้องๆทุกคนนะครับของธรรมิกนะครับธรรมิกะวิทยานั้นก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับตามที่ตั้งไว้นะครับแล้วก็ถึงแม้จะมืดทางสายตานั้นแต่ผมคิดว่าหัวใจของทุกคนนั้นสว่างแล้วขอให้ประสบความสำเร็จครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายกอีกครั้งครับ โอ้โหซาบซึ้งซาบซึ้งและเป็นเกียรติจริงๆขอบคุณมากครับท่านนายก เอ่อ